ก็มีประมาณ4 คนประมาณ5 คนครับแล้วก็ตัวมีประมาณนี้ ถ้าพี่ออกรถนะครับสามารถ กุญแจห้องครับมาถ่ายรูปได้เลยแล้วก็มีเก้าอี้เรามีล็อกไว้เลยนะครับ ถ้าพี่เดินเข้าไปนะครับจะเจอป้ายห้ามเข้านะครับพี่เดินเข้าไปได้เลยจะเป็นตลาดใหญ่เลยจะมีน้องอีกคนรอรับอยู่ โอเคครับ ถ้าลูก
นี่
ครับ
เดินข้ามนี้เหรอ
ใช่ครับพี่ถ้าทางนี้เดินใกล้ที่สุดแล้ว
มันหวาดเสียวอ่ะ
ถ้าลูก ไม่น่ากลัว
มามา
ถ้าลูกค้าคาเฟ่ถามว่าเข้ามาได้ยังไงพี่สามารถบอกได้เลยเป็นลูกค้าที่พักนะครับ โอเคครับ ครับผม
ไป
โอ้โห มันจะตกไหมอ่ะ
ไม่ตกหรอก ฮึบ
เฮ้ย ฮัททำไมพามาแบบนี้อะลูก
เข่าไม่ดีไว้
ไม่ใช่
เดียวนี่เดินไปนิดเดียว
มันเป็นนิดเดียวอะไรโอ้โหดูเนี่ย
แค่นู้นเอง
แค่นู้นเอง
โอ้โหไม่ไปได้ไหมอ่ะ
ไปเร็ว เกาะพ่อไว้ไป
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อไว้ไป
มองนุ่นยอดเขาไว้ มากอดพ่อ เดินบนบันไดลิง อึ๊บ
นะ
ทำไมมาแบบนี้อ่ะ
<laughs>
หวาดเสียว
เอาหน้าพ่อละ
ไปเถอะ
แม่ก็เดินเกาะราวนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยไปแบบเนี้ย แล้วก็ดูข้างหน้านู้น
โอ้โห ทำไมมันเป็นแบบนี้อะพ่อ นี่ฮะเพิ่มไปก่อน
อ่ะ
ไปฮะมาไม่สงสารคน
<laughs> ไปก่อนไปก่อน มันต้องไปทีละคนแม่เดินออกหน้าพ่อไปก่อนปะ มา ถือลอยเข้าไปก่อน อึ๊บ <laughs>
โอ้โห
ดูหน้าคน
ทำไมมาแบบนี้ก็ไม่รู้
ดูบรรยากาศ โฮมสเตย์ที่เราจะไปพัก เป็นลิงสักวันหนึ่งวันนี้ เวลาแม่เดินแม่ก็อย่าไปมองล่างมองไปข้างหน้านู้น
มันไม่นั่งมันก็เสียว
<laughs> มองสูงๆไว้
อ้าวทางนี้
ไปเลยเดินไปเลยเขารอ <laughs> หยุดก่อน ทางหน้าหยุดก่อน <laughs> โอเคเดินไปเลย อากาศไม่กลัวความสูงครับแต่อย่ามอง <laughs> อย่ามองข้างล่างเท่านั้นแหละ ไปได้เรื่อยๆแม่บอก เข็ดขี้อ่อนขี้แก่ ไม่มาอีกแล้ว ทางหน้าอย่าเพิ่งมา <laughs> ขอคนเดินไปก่อน เอาอ๋อเดินไปเลย <laughs> อ๋อถ่ายรูป <laughs> ดูที่พักน่าจะอยู่บริเวณนู้นเนาะ ฮะ อ้าวไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลย <laughs> มีน้ำตกด้วยครับข้างล่างนี้ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว <laughs> อ่ะอีกรอบหนึ่ง
กลัวแล้วมันเห็นเลย
เอาถือ พามาไม่ดูกำลังคนแก่เลย
ไม่ได้ดูเลยแบบแล้วมันเป็นอย่างนี้มันน่ากลัวไม่รู้
ไม่น่ากลัวหรอกมา
ทำไมยังไม่น่ากลัวล่ะก็แม่กลัว
พอ พอมาแล้วก็หายกลัวแล้วทีเดียว
ไม่หายกลัวแล้ว
<laughs>
โอ
โอ้ค้ลิปนี้สงสัยจะคนดูเยอะแน่เลย <laughs> หมดแล้วเนี่ยถึงนี่แล้วใช่ไหม โอเค มาเลยครับช่วงสุดท้ายละ นั่นคือบ้านที่เราจะพักกันนะ อยู่บริเวณกลางป่าไม่ออกไปไหนแล้วนะ <laughs> ไปได้เลย คนกลัวเนาะทำไงได้ <laughs> โอเคครับ อีกช่วงหนึ่ง นะเดินข้ามสะพาน โอ้ยเด้งดีเว้ย <laughs> สะพานเด้งดีเด้งดี <laughs> จะเป็นลมละ <laughs> ดูหน้าครับดูหน้า เดี๋ยวดูหน้าคน ดูหน้ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานเร็วเร็วเร็ว สวยสวย ถึงแล้วครับข้ามมาจน ข้างล่างเป็นคาเฟ่มี น้ำตก อันนี้เป็น บ้านที่เราจะพักนะครับ ข้างบนมีปล่องไฟด้วย มาเรามาดูกันซิว่า ห้องพักเขาเป็นยังไง
ถ่ายรูปอะ
เข้ามา <laughs> นี่เป็นห้องนอน มีเตียงเสริมอยู่ข้างล่าง ชั้นบนก็มีคนนอนอยู่ใช่ไหมเนี่ย
น่าจะมี
มี โซฟาให้ ห้ามรับประทานอาหารในห้องพัก ห้องน้ำ โอเค เอ้า ห้องส้วมมีสองห้องหรือห้องเดียว อ๋อห้องเดียวมีห้องอาบน้ำ